รู้ไหมครับคืออะไร มันมีสามคำนิวเคลียร์ คลื่น แล้วก็เคมีเนี่ยตัวนี้ตัวอันตรายทั้งหมดนะครับ นิวเคลียร์ก็คือทางด้านนักวิทยาศาสตร์เขานั่นนะฮะ ทดลองนิวเคลียร์ ทำให้ชั้นบรรยากาศ ง่ายๆคือออกซิเจนบอบบางเบาบางกันเยอะมากในชั้นบรรยากาศนี้นะครับซึ่งใครก็มองไม่เห็นหรอก แต่สำหรับลุง ขออนุญาตนะ รู้เรื่องพวกนี้ แม้ว่าจะมองไม่เห็น ก็รู้มันได้กันแล้วกันนะ รู้มันไม่ได้จะมาเล่าให้ฟังได้ไงอ่ะ โอเคนะ รุนแรงมากครับโลกร้อนโลกร้อนคือตรงนี้แหละที่ใหญ่โตมโหฬารมาก คลื่นก็คือคลื่นมือถือมือถอยตรงนี้แหละครับหนีไม่ออกเลยทุกวันนี้หนีไม่ออกเลยครับท่านเอ๋ย และความรุนแรงของคลื่นเนี่ย คลื่นตัวนี้ก็คือคลื่นไฟฟ้าแม่เหล็กที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมาใช้จำเป็นหลักครับผม แล้วมันจะมาเอาชนะ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสถิต ในร่างกายของเรา ถ้าใครก็ตาม ที่ หัวใจคือโรงงานไฟฟ้าที่ผลิตไฟฟ้าสถิต มันอ่อนแอลง มันก็จะไปแพ้ไฟฟ้าประดิษฐ์ก็คือคลื่นมือถือมือถอยนี่เป็นหลักเลยล่ะครับ หนีไม่พ้นแน่นอนเห็นไหมนี่ตัวร้ายมาก เล่นกันทุกส่วนไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ ทุกตารางเมตรหนีคลื่นนี้ไม่ได้เลยเวลานี้นะครับ ตัวร้าย ตัวถัดมาเห็นเขายกย่องกันมาตั้งเป็นร้อยปีแล้วคือตัวเคมี ไอ้เจ้าเคมีตรงนี้โดยการรวมตัวของ อะตอมเนี่ยมันต้องใช้ความร้อนสูงมาก เซซะว่าไม่น้อยกว่าร้อยองศาเซลเซียสก็แล้วกันนะ มันจะเท่าไหร่ก็ช่างหัวโคตรมัน แต่ร่างกายเรามันมีแค่ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส เมื่อเวลาเข้าสู่ร่างกายแล้วมันก็สลายไม่ออกเคมีนะครับ ถามว่ามันไปไหนต่อ มันก็รู้จักคำว่ายาไหมครับเดี๋ยวนะนะ มันไม่ได้มากมายแล้วครับแต่ก็สะสมไปไหนต่อ ไปหาตับครับท่านเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นตัวเคมีที่กินเข้าไปทุกวันนี่นะ ตับมันพังตับมันพัง นะไม่มีนาย นายมด นางมดนางสอมดที่ไหนมาบอกหรอกตัวนี้มันบอกไม่ได้เพราะมันเป็นอาชีพของเขา โอเคไหมครับ ขืนเขาบอกเขาก็ประกอบอาชีพไม่ได้เขาก็เรียนมาไม่ได้มันก็ชิบหายสิครับเรียนมามันก็ใช้ไม่ได้ ผมใช้ว่าชิบหายเลยนะ งั้นเขาปิดกันสนิท เข้าใจอย่าง มาวันนี้มันปิดไม่ได้แล้วจ้าเพราะมันมีรูงอกเล่าสู่กันฟัง <laughs> นี่จะให้ใครว่าไงทีนี้โอเคไอ้สามสิ่งนี้มันจะรุมตัวท่านทั้งหมดนั่นแหละครับ นะไอ้ตัวคลื่นเนี่ยสุดท้ายก็อัลไซเมอร์เนี่ยแหละครับ